ความรักไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่คือการเข้าใจว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎ สัปดาห์นี้ความรักของคุณ เปี่ยมด้วยพลังแห่งการเยียวยา และการเลือกสิ่งที่ทำให้ใจสงบ ไพ่ทั้งสามใบกำลังพูดถึงการปล่อยวางบางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ความสุขที่แท้จริงได้มีที่อยู่ในหัวใจอีกครั้ง ไพ่ใบแรก The Star คือสัญลักษณ์ของความหวัง การเยียวยา และการกลับมามีศรัทธาในความรักอีกครั้ง คุณอาจเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่เหนื่อยหรือผิดหวัง แต่ตอนนี้หัวใจของคุณกำลังค่อยๆ ฟื้นคืนแสงสว่าง คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจอบอุ่น เป็นคนที่เข้ามาในจังหวะที่คุณไม่คาดคิด และช่วยให้คุณเชื่อในความรักอีกครั้งสำหรับคนมีคู่ ไพ่ใบนี้บอกถึงการให้อภัย การฟื้นความสัมพันธ์ และความเข้าใจที่กลับมาอย่างอ่อนโยน ไพ่ใบที่สอง แปดถ้วย พูดถึงการเดินออกจากสิ่งที่ไม่เติมเต็ม แม้มันจะยากก็ตาม คุณอาจอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเลือกว่าจะอยู่ต่อหรือจะถอยออกมาเพื่อรักษาหัวใจตัวเอง ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการจบเสมอไปนะครับ แต่คือการเดินทางภายใน เพื่อค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ บางคนอาจเลือกห่างกันชั่วคราว เพื่อให้ได้คิด และนั่นอาจกลายเป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้นในที่สุด และไพ่ใบสุดท้ายสองเหรียญสะท้อนถึงความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่างหัวใจกับชีวิต คุณอาจรู้สึกว่าช่วงนี้มีหลายสิ่งต้องจัดการ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว และความสัมพันธ์ แต่ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า คุณทำได้ เพราะความยืดหยุ่นและความเข้าใจในตัวเอง จะช่วยให้คุณรักษาความรักนี้ไว้ได้อย่างสง่างาม คนโสดอาจต้องเลือกว่าจะเปิดใจให้ใครดี แต่สุดท้ายหัวใจของคุณจะรู้คำตอบเองสำหรับชาวกรกฎ ความรักในสัปดาห์นี้คือ การเยียวยาและการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง คุณเป็นราศีที่รักลึก และผูกพันกับความทรงจำ แต่ไพ่ชุดนี้กำลังบอกว่า ถึงเวลาที่จะให้อดีตเป็นเพียงเรื่องที่ผ่านไป แล้วเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา เพราะความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่จะทำให้คุณรู้สึก เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวกรกฎสงบ อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความหวังครั้งใหม่ครับ